สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้โหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ซึ่งครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวตามแบบของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกตอ่านดวงดาวและไพ่ผสมกัน แต่ทั้งสองอย่างมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน จึงขอแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป จะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณยังไม่ทราบลัคนา รบกวนไปผูกดวงมาก่อน เกตทำตัวอย่างวิธีการหาลัคนาด้วยตัวเองไว้ให้ดูแล้ว เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ รบกวนเลื่อนไปที่ใต้คลิป คลิกคำว่า Show More จะเห็นหน้านี้นะคะ ลิงก์การหาลัคนาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตามลูกศรนี้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดที่แน่นอนก็จะไม่สามารถหาลัคนาได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากราศีก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าทราบทั้งลัคนาและราศี ก็ขอแนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่ถึงจะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะตัวคุณ ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ลิงก์ของ Facebook ก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันค่ะ ลิงก์ของไลน์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อนิยายของเกดสามารถเข้าไปหาดูได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะ มีดาวหลายดวงมาลุมมาตุ้มมาเล็งเข้าไปที่ลัคนาของคุณเต็มไปหมดเลย หนึ่งในนั้นก็คือดาวการเงินนั่นเอง ในเมื่อดาวการเงินเล็งตัวนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสดีๆ คุณมีวิสัยทัศน์ดีๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีโอกาสทางด้านการเงินพุ่งเข้ามาหาหลายทิศทาง ถ้าคุณขยันขันแข็ง คุณจะสร้างเงินได้เยอะในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดาวการงานของคุณก็เข้มแข็งเป็นเกษตรอีก ดาวการงานของคุณก็คือดาวพระอังคารนะ มาสถิตอยู่ที่ราศีเมษราศีนี้ก็เรียกว่ามันเป็นภพการงานของคุณ ดังนั้นจะมีงานพุ่งเข้ามาหามาพร้อมกับเงิน ไม่ใช่แค่งานแล้วก็เงินก็ ทำไปก่อนยังจะได้เงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่งานที่จะเหมาะสมกับคุณในช่วงนี้คืองานที่พุ่งเข้ามาแล้วตกลงกันได้ในเรื่องของการเงินอย่างชัดเจนเลยเพราะเงินก็จะต้องพุ่งมาพร้อมงานด้วยดังนั้นถ้าคุณไปเจองานอะไรที่เขาหยิบยื่นข้อเสนอมาให้นะคะแต่ในเรื่องของการเงินยังดีลกันไม่ค่อยชัดเจนนะคะอันนี้ไม่ใช่แหละดีลเรื่องเงินก่อนเลยว่าถ้าคุณจะทำเงินต้องได้เท่าไหร่เอาให้มันชัดเจนนั่นแหละเป็นงานของคุณที่คุณควรจะได้ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ต้องกอบโกยนะคะขยันขันแข็งเข้าไว้แต่ถามว่ามีอุปสรรคไหมก็ต้องบอกว่ามีมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยนะคะชาวกรกฎต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนคือคุณ มีดาวหลายดวงเลยที่มันอยู่กับดาวการเงินตรงเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็มาทำปฏิกิริยาที่จะทำให้การหาเงินของคุณไม่ได้เต็มไปด้วยความสบายสบายไม่ใช่แค่นั่งกระดิกเท้าแล้วเดี๋ยวเงินก็เข้านะมันต้องลงมือทำแล้วก็ต้องทำหนักด้วยดังนั้นชาวกรกฎที่มีทัศนคติที่ว่าอยากนั่งเฉยๆแล้วมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนหยิบยื่นเงินมาให้อันนั้นดวงนี้คงไม่ได้เหมาะกับคุณคุณคงไม่ได้ดีใจนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ว่าเหนื่อยไม่กลัวขอให้ได้เงินอันนี้เหมาะกับคุณมากช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาของคุณไม่ต้องไปกลัวเหนื่อยนะคะคุณจะได้รับเงินแน่นอนถ้าคุณรู้จักขยันขันแข็งในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆการงานมั่นคงใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรงานประจำของคุณมั่นคงดีรายรับก็ยังมั่นคงดีแต่ถ้าต้องการรายรับเพิ่มต้องขยันเพิ่มนะคะเพราะว่างานประจำอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาเงินเพิ่มมาจากไหนก็ต้องไปทำงานรายได้เสริมรายได้พิเศษมันจะมีโอกาสเพียงแต่ว่าคุณหาหรือเปล่านะคะเพราะการที่ดาวการเงินมาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวคุณนะดังนั้นเงินมันไม่ได้วิ่งพุ่งเข้าไปหาคุณทันทีแบบนี้นะคุณก็จะต้องเดินเข้ามาหาเขาแต่ว่าในเมื่อมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแปลว่ามันมองเห็นกันและกันคุณก็ควรที่จะมองเห็นโอกาสทางด้านการเงินพอมันเห็นโอกาสทางด้านการเงินแล้วคุณรีบเดินมาไขว่คว้ามันคุณจะได้นะคะก็คืออันนี้ยกตัวอย่างให้สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่บางทีคุณอาจจะมีคำถามในใจแล้วเงินมันจะเพิ่มมาจากไหนและเงินเดือนก็เท่ากันทุกเดือนก็คือคุณต้องไปหางานเสริมงานเพิ่มนะคะแล้วคุณถามว่าเอ๊ะแล้วจะทำอะไรอันเนี้ยมันแล้วแต่พื้นดวงของคุณแล้วนะคะว่าพื้นดวงของคุณเนี่ยมันเหมาะกับอะไรแต่ละคนชาวกรกฎพื้นดวงแต่ละคนการทำอาชีพแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันไปนะคะแต่โดยคนที่ขยันนะมันจะหาไอเดียมันจะคิดอยู่ตลอดเวลาแหละว่าจะทำยังไงจะสร้างเงินได้คุณก็จะมีไอเดียของคุณขึ้นมาเองแหละนะว่าคุณควรจะทำอะไรเพื่อจะได้เงินเพิ่มเจ้าของกิจการนะคะกิจการของคุณมีโอกาสที่จะมีงานพุ่งเข้ามามีลูกค้าลอยอยู่เต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่าคุณจะไปคว้ามันมาคว้าลูกค้าเหล่านั้นมาไว้ในกำมือของคุณไหมถ้าคุณพยายามไขว่คว้านะคะลูกค้าเหล่านั้นก็จะต้องมาอยู่กับคุณคุณจะต้องทำงานหนักหน่อยเพราะว่าลูกค้าเพิ่มงานก็เพิ่มแต่เงินมันก็เพิ่มอย่างที่บอกนะคะว่า คุณน่ะงานเหนื่อยนะแต่คุณนับเงินเหนื่อยกว่าคือนับเงินน่ะมันไม่เหนื่อยหรอกอันนี้เป็นการอุปมาอุปไมยให้ฟังนะคะคนเดี๋ยวนี้ใครก็มานั่งนับเงินเป็นแบงก์กันใช่ไหมเงินก็โอนเข้ามานะคะแต่คุณเห็นตัวเงินแล้วบางทีคุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเงินเข้ามาหลายทิศทางเดี๋ยวเข้ามาแบงก์โน้นเดี๋ยวเข้ามาแบงก์นี้ต้องมาบวกเลขกันหน่อยแล้วอะรายได้รวมของเราเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเหนื่อยดีเหนื่อยแล้วได้เงินได้เงินแล้วมานั่งนับเงินมันก็จะมีความสุขดีนะคะเป็นช่วงเวลาดีๆของคุณนะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว ต่อมาเป็นเรื่องของไพ่ค่ะ ไพ่จะบอกถึงบุคคลรอบข้างในที่ทำงานของคุณด้วย ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไหมนะ แต่เรามาเริ่มต้นที่ตัวตนของคุณก่อน ตัวตนของคุณได้ไพ่3เหรียญแล้วยังมีไพ่จักรพรรดิมาประกบ ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวกรกฎคุณเป็นดวงจักรพรรดิเป็นดวงของ Emperor เป็นดวงของคนที่จะยิ่งใหญ่เติบโต แล้วก็ยิ่งใหญ่เติบโตด้วยความมั่นคงด้วยนะคะ การงานมีโอกาสดีๆเข้ามา บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เมื่อกี้ที่พูดเอาไว้ว่ามนุษย์เงินเดือนจะไปหาเงินเพิ่มมาจากไหน ถ้าไม่ทำงานเสริม มีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน คือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีโอกาสหยิบยื่นมาให้คุณนะคะ ก็อยู่ที่คุณจะคว้ามันไว้ไหมนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนเงินเดือนเพิ่มด้วย ไม่ใช่ได้เลื่อนแต่ขั้นตำแหน่งแต่เงินเดือนไม่เพิ่มนะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆของคุณค่ะ สำหรับคนที่ถ้าไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณก็ต้องมีโปรเจกต์อะไรที่เจ้านายหยิบยื่นมาให้คุณ ให้คุณได้แสดงฝีมือ แล้วก็จะได้เก็บไว้เป็นโปรไฟล์ของคุณว่า อุ๊ย คุณทำงานเก่ง เมื่อมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ คุณก็จะเป็นหนึ่งใน The Star เป็นหนึ่งในคนที่เขาจะอยากเลือกคุณให้เลื่อนขั้นอยากจะสนับสนุนผลักดัน เพราะคุณได้แสดงฝีมือ แสดงผลงานเอาไว้สะสมแต้มเอาไว้เยอะนะคะ ดังนั้นอย่าเกี่ยงงานที่พุ่งเข้ามาหานะคะ รับทำเข้าไว้แล้วก็ทำอย่างเต็มฝีมือเต็มความสามารถ คุณมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้ากับงานที่คุณทำอยู่นี้ได้ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณมีโอกาสขยับขยายนะ อาจจะเปิดเพิ่มสาขา หรือเอาบางทีสาขาเดิมมันก็เหนื่อย มันก็งานเยอะอยู่แล้ว เงินเยอะอยู่แล้ว คุณอาจจะมองไปที่สินค้าใหม่ๆ เพิ่มสินค้าขยายลายสินค้าของคุณให้มันกว้างขึ้น อยู่สาขาเดิมของมันนี่แหละ แต่มันมีการขยับขยาย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ทางกว้างก็ทางตั้งขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจการงานของคุณมันยิ่งใหญ่เติบโต ออกแนวเป็นจักรพรรดิในช่วงนี้นะคะ เติบโตมาก จักรพรรดิคือเติบโตสูงสุดและไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับในเรื่องของการงานก็คือไพ่จักรพรรดินี่แหละนะคะ มีไพ่ The Sun เข้ามา มีไพ่ The World เข้ามา นี่คือไพ่ดีทั้งหมด ดังนั้นมันเป็นชีวิตที่รุ่งเรืองนะคะ แต่ว่ามันก็มีไพ่ของความเหนื่อยยากเข้ามาเหมือนกันนะคะ ราชินีถือดาบ อุปสรรคปัญหาจุกจิกจุกจิก เข้ามาให้ต้องแก้ไขฟันฝ่าอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ต้องห่วง คุณก็แก้ไขฟันฝ่าได้ด้วยความสามารถของคุณนะคะ คนรอบข้าง เจ้านายนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนคุณเต็มที่ เจ้านายพร้อมที่จะผลักดันคุณ เห็นความสามารถของคุณ แล้วก็คิดว่าคุณเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่าที่คุณอยู่ณตรงนี้ เจ้านายพยายามจะสนับสนุนผลักดันให้คุณได้ไปสู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้านายเลยทีเดียวไม่มีปัญหา เพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ มีเพื่อนร่วมงานดีๆเยอะ มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมที่จะนำพา กิจการการงานของคุณหรือว่าโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่เนี่ยให้มันไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบของทีมสปิริตคือมีความเป็นทีมทำร่วมกันมีความสมัครสามัคคีกันเป็นอย่างดีแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ดีสำหรับคนที่มีลูกน้องลูกน้องดีลูกน้องอาจไม่ถึงขั้นเก่งขนาดที่จะเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้อาจจะไม่ถึงขั้นทำงานแทนคุณได้แต่ลูกน้องเชื่อฟังคุณดีแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็รอฟังคำสั่งจากคุณนะคะถ้าคุณสั่งอะไรเขาก็พร้อมจะทำให้เต็มที่แต่ว่าถ้าคุณอย่าไปหวังว่าโอ้โหถ้าวันนี้รู้สึกเหนื่อยจังเลยอยากจะหยุดพักให้ลูกน้องทำแทนอาจทำแทนคุณไม่ได้ขนาดนั้น ในเรื่องของการเงินนะคะนับเงินเก่งนับเงินเหนื่อยเลยนะคะได้ไพ่8เหรียญได้ไพ่3เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเงินที่เฟื่องฟูมากมีทั้งรายได้ประจำมีทั้งรายได้เสริม8เหรียญเนี่ยพูดถึง skill พิเศษของคุณนะคะดังนั้นบางทีคุณอาจจะต้องไปค้นหาว่านอกจากงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจซึ่งมันเป็นความสามารถหลักของคุณคุณอาจจะมีความสามารถเสริมอะไรบางอย่างอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรก็ทำไปนะคะแต่มีความสามารถที่พิเศษสามารถที่จะเล่นดนตรีได้อันนี้สมมุติอย่างเงี้ยมันอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยทำมาเลย ที่คุณทำงานประจำมาเลยนะคะคุณอาจจะใช้ความสามารถพิเศษตรงนี้แหละหาเงินหารายได้เพิ่มได้เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะลองค้นหาตัวตนของคุณดูว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไรบางทีย้อนไปในวัยเด็กเอ๊ะสมัยก่อนเราเคยเรียนบัลเล่เก่งนะเราเคยเรียนเปียโนเก่งนะเราเคยทำงานฝีมือเก่งนะอะไรพวกนี้ย้อนกลับไปแล้วเราลองกลับมาปัดฝุ่นสิ่งเหล่านั้นดูไม่แน่มันอาจจะกลายมาเป็นงานเสริมที่สร้างรายได้ดีให้กับคุณอีกงานหนึ่งเลยก็ได้นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะสำหรับครั้งนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ